สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Guten Morgen
Guten Morgen
ครูไม่มีเสียงนะคะวันนี้
everybody.
แต่วิดีโออันนี้ก็จะเป็น ชุดสุดท้ายของการเรียน ข้อเขียน แต่ว่าบอกเสริมเรื่อง วิธีการเรียนขับรถ ว่า พื้นฐานของการเรียนขับรถ เราต้องทำยังไงบ้าง เพราะบางที คนที่ขับรถเป็นมาแล้วจากเมืองไทย คือคำว่าขับรถเป็นมาแล้ว กลับมาเรียนที่นี่ มันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง คือเหมือนว่า
มากมาก
เราต้องมาเริ่มต้นใหม่ คือการขับรถเป็นที่เมืองไทยคือเราออกตัวรถ เปิดกุญแจออกตัวรถหันซ้ายหันขวานิดนึงไปได้
ใช่
แต่ที่นี่ไม่ได้ ต้องมีขั้นมีตอนของเขา เพราะฉะนั้น ในการเรียนขับรถที่เยอรมัน ถ้าเรารู้จักกฎเบื้องต้น ของการเรียนขับรถ ว่าเราต้องทำยังไงบ้าง มันจะทำให้เราประหยัดเวลาได้มากขึ้น แล้วการเรียนที่นี่ ในตอนแรก ถ้าเราบอกว่าเราขับรถเป็นมาแล้ว อันนี้พูดจากประสบการณ์ของครูเรียนมา คือ ครูสอนขับรถเยอรมันเขาจะไม่มานั่งบอกเราทีละอย่างทีละขั้นทีละตอนว่า คุณต้องเริ่มต้นจากตรงไหน เขาจะบอกว่า เขาจะถามเราแค่ว่า คุณขับรถเป็นมาแล้วใช่ไหม พอเราบอกว่าใช่ เขาจะให้เราออกตัวรถอะไรเองเลย แล้วทีนี้พอเราทำผิด เขาก็จะว่าทำไมคุณทำไม่ถูกต้องอย่างงู้นอย่างนี้
ไหนว่าขับเป็น
อะไร ไหนว่าขับเป็นอย่างประมาณอย่างนั้นแหละ แล้วทีนี้ เราพอเราบอกครูว่า งั้น คุณก็สอนกฎการเรียนขับรถมาทีละข้อสิว่าประเทศเยอรมันน่ะ ต้องเรียนยังไง มีขั้นตอนแบบไหน เขาจะไม่มานั่งแจกแจงเราเป็นข้อๆอันนี้เดี๋ยว
อือฮึ
จะมาเล่าทีหลังว่าเขาสอนเป็นยังไงมั่ง แต่จะมาบอกกฎเบื้องต้นก่อนว่าการขับรถในประเทศเยอรมนีนั้น เราต้องทำอย่างไรบ้าง อันนี้เป็นกฎเบื้องต้นนะคะ ก่อนอื่น ครูเขาจะบอกเราว่า ให้เริ่มจากซ้ายไปขวา
อือฮึ
ที่นี่พวงมาลัยทางไหนคะ
อยู่อีกฝั่งอยู่ฝั่งซ้าย
พวงมาลัยอยู่ฝั่งซ้ายมือใช่ไหม เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าการที่เราจะเริ่มทำอะไร อันนี้เอาจากครูของโรงเรียนที่ พี่เต๋าเคยเรียนมา เขาบอกว่าจากซ้ายคุณให้คุณจำว่าจากซ้ายไปขวา เขาบอกแค่นั้น ซึ่งจากซ้ายไปขวาคืออะไร อันนี้เอาเท่าที่จำได้แล้วก็เอาข้อมูลเพิ่มเติมมาจากอินเทอร์เน็ต จากที่คนเขาเรียนมาบ้าง มาเล่าต่อกันสู่กันฟัง แต่ว่าอันนี้คือ ไม่ได้บอกว่าทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ ละเอียดทั้งหมด แต่ว่า จะมาเล่าให้ฟังเพื่อเป็นแนวทางสำหรับคนที่เริ่มเรียนขับรถในเยอรมันว่าเราต้องทำยังไงบ้าง เพราะฉะนั้น เราก็เอาข้อมูลตรงนี้มาเป็นข้อมูลเริ่มต้นพื้นฐานในการเรียนรู้ หลังจากนั้น พอเราไปเรียนจริงที่โรงเรียนครูก็จะสอนเทคนิคอะไรเพิ่มเติมมาเราก็เรียนรู้ต่อไป แล้วก็เอามาเล่าสู่กันฟังต่อไปอันดับต่อไป โอเคนะคะ เริ่มต้นที่ว่า จากซ้ายไปขวา ก่อนอื่นเราขึ้นรถปุ๊บ เราจะต้องรู้ว่า ในรถมีอะไรบ้าง ซึ่งเราก็เคย เรียนศัพท์ การเรียก อุปกรณ์แต่ละอย่างภายในรถไปแล้ว แล้วก็เรียนเรื่องคำกริยาในการเรียนขับรถไปแล้ว อันนี้ เรามาพูดถึงเรื่องการขับรถว่า ภายในรถ เราเข้าไปปุ๊บเราจะต้องเจอพวงมาลัยพวงมาลัยคืออะไรคะ
พวงมาลัย
พวงมาลัยคือ Lenkrad
เร่งราด
Lenkrad ใช่ไหม Lenkrad ปุ๊บ
เร่งราด
แล้วเราก็จะต้องรู้จัก คลัตช์
คลัสคุบพลุง
คลัตช์ Kupplung
คุบพลุง
คลัตช์ของรถแล้วก็ต่อไปก็เบรก
เบรมเซน
เบรกคือ Bremse
เบรมเซ
แล้วก็จะมีคันเร่ง คันเร่งก็คือ
คันเร่งก็คือก๊าซเนาะ
ก๊าซ แล้วทีนี้ โอเคแป๊บหนึ่งนะคะ อ่านตรงนี้ไปก่อน รู้จัก3อย่างนี้แล้วใช่ไหม
ค่ะ
แล้วเวลาเราอยู่ที่รถดูที่ภาพ ในวิดีโอ
อือฮึ
ตรงข้างล่าง อันแรกจากขวานะตรงที่เหยียบอ่ะนะ
ค่ะ
ข้างล่างคือก๊าซ
ก๊าซ
ก๊าซก็คือคันเร่งใช่ไหมคะ
คันเร่ง
ตรงกลางคือเบรกเบรกคือ Bremse
เบรก เบรมเซ
แล้วก็ขวาสุดคือ
คุบพลุงคัด
Kupplung ก๊าซ
เออ
ก๊าซ
เขาเรียก
Bremse แล้วก็ Kupplung
คุบพลุงคัดคัสคลัส
ตัว Kupplung ก็จะอยู่ด้านซ้ายใช่ไหม ด้านซ้ายสุด Kupplung เสร็จอยู่ซ้ายสุดตรงกลางคือ Bremse คือเบรก แล้วก็ด้านขวา คือก๊าซนะ
อืม
แล้วให้เรารู้ว่าแต่ละอย่างตรงไหนเราต้องรู้ก่อนว่า ตรงไหนเป็นคันเร่งตรงไหนเป็นเบรกตรงไหนเป็น Kupplung เป็นคลัชแล้วก็ การใช้ Kupplung ให้ใช้เท้าซ้ายเหยียบนะ
อย่า
เวลาเราขับอยู่บนรถนึกถึงจินตนาการซิว่า Kupplung อยู่ข้างล่างใช่ไหม
อย่า
เหยียบคลัตช์ด้วยเท้าซ้าย
อืม
เราคลัตช์นี่เขาจะเหยียบเวลาที่เราต้องการจะเปลี่ยนเกียร์แล้วก็หยุดเราต้องเหยียบคลัตช์เพื่อไม่ให้รถมันตะกุกตะกัก แล้วก็ Bremse กับก๊าซ
อืม
เบรกกับคันเร่งเนี่ยให้ใช้เท้าขวาเหยียบ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
อันนี้ที่โรงเรียน ครูบางคนไม่ได้อธิบายขนาดนี้แต่เราต้องรู้หลักให้ละเอียด แล้วก็ เรารู้จักไอ้3อย่างนี้แล้วคือข้างล่างมีอะไรใต้พวงมาลัยมีใต้พวงมาลัยมีอะไรคะ
ใต้พวงมาลัยมี
ที่เราต้อง
ไฟเลี้ยว
ไม่ตรงที่ใต้พวงมาลัยมาข้างล่างเลยตรงเท้าเราที่เราต้องใช้เวลาขับรถก็คือ นอกจากเราจับพวงมาลัยมือจับพวงมาลัยข้างล่างก็คือมี Kupplung ก็คือมี เท้าซ้ายต้องเหยียบคลัตช์แล้วเท้าขวาเหยียบเบรกกับเหยียบคันเร่ง
เบรกและคันเร่ง
โอเค
อือฮึ
ก็มี ที่เราต้องรู้คือ Lenkrad แล้วก็ Kupplung Bremse Gas
อือฮึ
สี่คำนี้รู้จักนะคะรู้จักแล้วนะชัดเจนแล้วนะ
รู้จักชัดเจน ชัดเจน
แล้วทีนี้ พอเรารู้จักไอ้เบื้องต้น3อย่างนี้ที่เราจะต้องใช้ขับแล้ว แล้วพอขึ้นรถปุ๊บ ซึ่งเมืองไทยเราไม่ได้มานั่งเรียนแบบละเอียดแบบนี้ขึ้นรถปุ๊บอย่างที่บอกจากซ้ายไปขวาจากซ้ายไปขวาคือขึ้นปุ๊บ ปรับกระจกด้านข้าง นะกระจกด้านข้างของรถจะมี2ฝั่งใช่ไหมคะกระจกด้านข้างก็คือมันจะมีปุ่มปรับอยู่ข้างในรถ
อืม
ลองไปดูที่รถตัวเองรถสามีว่าปุ่มปรับกระจกตัวไหนลองถามเขาว่าตรงไหนที่เป็นปุ่มกระจก ถ้าเราไปเรียนแล้วเราหาไม่เจอให้เราถามครู สอนขับรถว่า ตรงไหนที่เป็นปุ่มปรับกระจก และปุ่มปรับกระจกเราเรียนมาแล้วคือ Rechts กับ Links Rechts คืออะไรคะ
ขวา
Links คือ
ซ้าย
แล้วในปุ่มปรับกระจกที่มีอยู่ในรถนะคะมันจะมี ตัวย่อคือ L กับตัว R
ตัวโซ่
ตัว L ก็คือมาจาก Links R ก็คือ Rechts เราก็คือถ้าเราจะปรับกระจกด้านซ้ายเราก็ต้องกดที่ปุ่ม L
อืม
แล้วก็ถ้าเราจะปรับกระจกด้านขวาก็ต้องกดที่ปุ่ม R เพื่อปรับว่าแล้วเราก็ดูว่าความเหมาะสมว่าเวลาเราปรับปุ๊บเราจะมองเห็นด้านข้างของรถ
อืม อืม
ทั้งซ้ายทั้งขวาชัดไหมพอเราได้ระดับที่
อืม
เหมาะสมคือชัดเจน แล้วเราก็กดปุ่มล็อกว่าเราเอาระดับนี้เราก็ถามถ้าเราไม่เข้าใจการใช้เราก็ถามครูแต่ให้เรียนรู้จากรถสามีก่อนจะเป็นดียิ่งเราจะได้ประหยัดชั่วโมงในการเรียนนี่แหละคือเราจะเก็บรายละเอียดที่เล็กที่น้อยในการที่จะประหยัดเวลาชั่วโมงเรียนขับมันจากตรงนี้เพราะบางคนเรียนช้าคือเราไม่ได้เข้าใจ กฎเบื้องต้นของการขับมันทำให้ชั่วโมงเรายืดไปอีก
แต่ รถสามีกับรถที่โรงเรียนนี่มันใหญ่พอๆกันเลยมันจะเป็นอุปสรรคหรือเปล่าไม่รู้นะคะ
รถแต่ละคันรถคันใหญ่คันเล็กไม่ได้เป็นอุปสรรคหรอกถ้าค
ถ้าเราเข้าใจ
นถนัด ถ้าเราเข้าใจเพียงแต่ว่ารถแต่ละคันเทคนิคในรถจะไม่เหมือนกันอย่างเช่นที่จะบอกต่อไปเพราะปรับกระจกข้างเสร็จใช่ไหม แล้วจำว่ากระจกการปรับกระจกมีปุ่ม L กับปุ่ม R ปุ่ม L อย่างที่บอกซ้ายขวาใช่ไหมคะ
อืม
ต่อไปก็ให้ปรับเบาะนั่ง ปรับกระจกข้างเสร็จ แล้วก็ปรับเบาะนั่ง ปรับเบาะนั่งก็คือให้ผนักนั่ง พอดีเหมาะสมกับ
ให้พอเหมาะ
การนั่งของเรา ซึ่งเราก็ต้องดูว่าปรับให้เหมาะสมได้ยังไงเราลองเอาเท้าไปเหยียบเบรกกับเหยียบคลัตช์ดูว่าเวลาเรานั่งเบาะระดับนี้ เท้าเรา สามารถที่จะเหยียบเบรกเหยียบคลัตช์ได้คล่องไหม นี่คือระดับที่เหมาะสม แล้วก็ เออ ลองเหยียบเลยนะเหยียบเบรกกับเหยียบคลัตช์ดูว่าโอเคเรานั่งแล้วปุ๊บเราเหยียบได้พอดีเป๊ะคือไม่ติดไม่ขัดอะไร หลังจากนั้นบางโรงเรียนเขาอาจจะสอนบางโรงเรียนอาจจะไม่สอนอันนี้คือบอกเพิ่มเติมให้รู้เป็นความรู้เพิ่มเติมคือ ปรับพวงมาลัยเพราะนักเรียนแต่ละคนอาจจะมีตัวเล็กตัวใหญ่ต่างกันแล้วทีนี้พวงมาลัยอาจจะตั้งไว้สูงพวงมาลัยรถมันจะมีปุ่มกดที่รถว่า พวงมาลัยระดับไหนที่เราจะขับแล้วได้พอดีคือเราตั้งสูงตั้งต่ำเนี้ยเราจะแบบว่าไม่สูงเกินไปถ้าสูงเกินไปปุ๊บเราจะมองถนนไม่เห็นเราต้องเอาความเหมาะสมตรงนี้ครูอาจจะสอนหรือไม่สอนนะแต่ว่าเราต้องถามครูแล้วถ้าเรานั่งปุ๊บเรารู้สึกว่าเอ้ยพวงมาลัยมันดูสูงไปเราก็บอกครูว่านี่พวงมาลัยมันสูงไปสำหรับฉันฉันมองไม่เห็นถนนอะไรก็ว่าไปครูก็จะสอนเราเองแหละว่าการกดตั้งพวงมาลัยคือยังไง การกดตั้งพวงมาลัยคือยังไงคือว่ายังไงระดับไหนให้เหมาะสม ถ้าเราก็คือปรึกษาครูตรงนี้ด้วย แล้วหลังจากนั้น ก็จะมี เช็คเกียร์รถ คือจริงๆแล้วเวลาเราเรียนที่โรงเรียนอ่ะเกียร์รถเขาจะให้อยู่ในเกียร์ว่างตลอด
จ้ะ
เกียร์ว่างรู้ใช่ไหมว่าอยู่ตรงไหน
รู้
แล้วทีนี้ในเกียร์รถ จะมีปุ่ม R ปุ่ม R คืออะไรคะ
ปุ่ม R คือริงเอ้ยไม่ใช่เร็ก
ไม่ใช่ปุ่ม R ในที่นี้คือปุ่มเกียร์ถอยหลังที่เกียร์รถนี่อยู่ที่เกียร์ไง
โอ้โอ้รูปเกียร์
รถทุกคันจะมีปุ่ม R จะไม่ใช่มีปุ่ม R มีตัว R แต่ว่าให้เรากดเปลี่ยนเกียร์อยู่ที่เกียร์นะ
อ๋อ
ตรงนี้คือเพิ่มเติม R คือหมายถึงว่าเกียร์ถอยหลัง
สู้
แล้วรถแต่ละคันจะไม่เหมือนกันเทคนิคของรถแต่ละคัน การถอยหลังบางคัน เวลาเรากดปุ่ม R คือเวลาเรากดเปลี่ยนเกียร์ปุ่ม R นะบางคันจะกดไปข้างหน้า
อืม
บางคันจะกดมาข้างหลังคือการถอยหลัง
แล้วแต่บางคันใช่ไหมคะ
แล้วแต่คันอย่างเช่นรถเหมือนตัวอย่างเช่นรถ Mercedes-Benz อย่างเงี้ย
สู้
ปุ่ม R จะอยู่ไปข้างหน้าอย่างเงี้ย
อืม
อย่างรถ Toyota ปุ่ม R อาจจะถอยมาข้างหลังเวลาเราถอยหลังเพราะฉะนั้นเวลาถอยหลัง
อืม
รถแต่ละคันอาจจะเป็นกดเกียร์ไปข้างหน้าขึ้นข้างบน
อืม
รถบางคันอาจจะกดเกียร์มาข้างหลังแต่เราก็ดูที่ว่าปุ่ม R มันให้ไปทางไหน
อืม
เราสังเกตตรงนี้
อ๋อมันปุ่ม R นี่ก็คือเกียร์ถอยหลังเลยจำไว้เลยอ๋อ
ใช่ใช่ ส่วนปุ่มที่ปรับกระจก ตัว L กับตัว R นั่นคือซ้ายกับขวาแต่ถ้าปุ่ม
สู้
R ที่เกียร์คือเกียร์ถอยหลัง
อืม
หลังจากนั้น เราก็พอเรารูปจากเกียร์ตรงนี้แล้วเราก็ปรับกระจกมองหลัง ที่อยู่กระจกตรงกลางใช่ไหมตรงกลางรถการปรับกระจกมองหลังคือปรับให้ดูเรา ดัดไปดูว่าตรงไหนที่เราปรับแล้วระดับพอเหมาะแล้วเรามองเห็นข้างหลังชัดเจนที่สุด เราก็เอาระดับนั้น
ค่ะ
หลังจากนั้นพอปรับกระจกหลังปุ๊บก็คือใส่เข็มขัดนิรภัย แล้วห้ามลืมการใส่เข็มขัดนิรภัยอะนะ ใส่เข็มขัดนิรภัยคือ ก่อนออกตัวรถเราต้องใส่อยู่แล้วใช่ไหมใส่เข็มขัดนิรภัยเพราะว่ายิ่งขับอะไรถ้าลืมใส่นี่คือจบเลย bye bye เลย
ค่ะ
หลังจากนั้นพอใส่เข็มขัดนิรภัยปุ๊บเราก็สตาร์ทเครื่อง
ค่ะ
สตาร์ทเครื่องรถ
อืม
พอสตาร์ทเครื่องเสร็จ เราถึงจะปลดเบรกมือ
อืม
ปลดเบรกมือลงนะปลดเบรกมือลงเพราะว่าเบรกมือเขาจะใส่อันนี้ไว้ใช่ไหมใส่ไว้
ล็อกไว้
ล็อกไว้แล้วพอเราจะสตาร์ทเครื่องเสร็จปุ๊บ เราปลดเบรกมือ ปลดเบรกมือปุ๊บ ให้เรามองกระจกกลาง มองกระจกกลางปุ๊บเราเปิดไฟเลี้ยว เราจะเลี้ยวไปทางซ้ายหรือทางขวาก็เปิดตามทิศทางที่รถจะออกตัว
อืม
แล้วเปิดไฟเลี้ยวเพื่อให้รู้ว่าเราจะขับรถเข้าสู่เลน
จ้ะ
อย่างรถเราจอดฝั่งซ้ายเราจะเข้าสู่เลนขวาเราก็ต้องเปิดไฟเลี้ยวไปทางขวาถ้าเราจอดรถทางขวาเราก็จะเข้าสู่เลนซ้ายเราก็ต้องเปิดไฟเลี้ยวไปทางซ้ายว่าเราจะรถเราจะออกตัวแล้ว
ค่ะ
หลังจากนั้นเปิดไฟเลี้ยวเสร็จ เราก็ต้อง มองกระจก มองกระจกมองกระจกมองกระจกข้าง
ค่ะ
แล้วก็มองหลังเราถึงจะออกตัวรถ
จ้ะ
แล้วทีนี้ ต่อไปการใส่เกียร์จำไว้
จ้ะ
การใส่เกียร์นี่สำคัญมาก
จ้ะ
พอมองหลังใส่เกียร์หนึ่งใช่ไหมใส่เกียร์หนึ่งออกตัวรถ ใส่เกียร์หนึ่งไม่ต้องเหยียบคันเร่ง ปล่อยให้รถไหลไปเท่าจังหวะคนเดินครูเขาจะบอกว่าเท่ากับ Schritt Tempo ก็คือจังหวะคนเดิน
อะโซ มันจะเคลื่อนตัวเอง
มันจะเคลื่อนตัวเองใส่เกียร์หนึ่งไม่ต้องเหยียบคันเร่งนะ
อะโซ อืม
เวลาใส่เกียร์ปุ๊บออกตัวปุ๊บไม่ต้องเหยียบคันเร่ง
โอ้แล้วมันจะออกตัวเอง
ใช่
โอ้
แล้วทีนี้เกียร์หนึ่งเนี้ย จริงๆแล้วเวลาที่เราได้ใบขับขี่แล้วนะเวลาเรา ไปติดไฟแดง รถเราไม่ต้อง เราพอเกียร์หนึ่งปุ๊บจะถึงไฟแดงเราเหมือนทำให้เป็นเกียร์ว่างแล้วจอดปุ๊บเราจะเหยียบเบรกได้เลยเพราะเราทำเกียร์ว่างแต่รถเรายังขับอยู่ใช่ไหมแล้วเราก็จะจอดพอเราจะออกรถพอใกล้จะไฟเหลืองปุ๊บเราก็เตรียมใส่เกียร์หนึ่งแล้วก็ออกใช่ไหม
ค่ะ
แต่การเรียนขับรถ ครูเขาจะบอกว่าหยุดไฟแดง อันนี้ตอนพี่เต๋าเรียนหยุดไฟแดงเราต้องใส่เกียร์หนึ่งรอเลย
อะโซ
ซึ่งจะคนที่ขับรถเป็นไปแล้วจะรู้สึกค้านมากว่าเฮ้ยทำไมเราต้องใส่เกียร์หนึ่งรอเพราะว่าเราต้องเหยียบคลัตช์ตลอดเวลา
อืม
เหยียบคลัตช์ตลอดเวลาเพื่อให้รถไม่ออกตัวใช่ไหมและบางทีเวลาหยุดไฟแดงปุ๊บคนจะเดินข้ามถนนแล้วถ้าเราเหยียบไม่ดีนะมันทำให้รถพุ่งได้
เออมันอันตราย
แต่ว่าเขาสอนมาอย่างนี้
ค่ะค่ะ
แล้วทีนี้ แต่ถ้าเราขับเป็นแล้วเราก็เปลี่ยนได้เปลี่ยนตามไอ้เนี้ยนะ
อืม อืมอืม
เราไม่เมื่อยเท้าเวลาเราเหยียบคลัตช์นานๆด้วย
ใช่
แล้วทีนี้เกียร์หนึ่ง ใส่เกียร์หนึ่งไม่ต้องเหยียบคันเร่งให้รถออกไปตามจังหวะคนเดิน
จ้ะ อืม
เกียร์สอง ใช้เมื่อขับความเร็ว15กิโลเมตรต่อชั่วโมงดูที่เข็มไมล์ที่ว่าความเร็วอะนะ
อืม
เกียร์สองเมื่อความเร็ว15กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไป
จ้ะ
เกียร์สามเมื่อความเร็ว25กิโลเมตรขึ้นไป
จ้ะ
เกียร์